สำหรับพ่อมีความรู้สึกยังไงนั่งดูอยู่ก็มองดูมาดูข้างล่างเห็นเจ้าร่างกายมันก็นอนเฉยมือกว็วางอยู่ในทักษณะของการนอนงายแล้วก็คิดในใจว่าเจ้าร่างกายเอ๋ยเองที่มีความสันดานหยากมีความอากตัอยู่ไม่รู้คุณ ฉันเลี้ยงแก่มาตั้งแต่เกิดทุกวันก็อกเอาใจทุกอย่างหนาวก็หาเครื่องอุ่นมาให้ร้อนก็หาความเย็นมาให้หิวก็หาอาหารมาให้แต่ว่าเจ้าร่างกายไม่เคยตามใจฉันฉันเอาใจฝ่ายเดียวแต่เขาก็ฝืนใจทุกอย่างดีแล้วเองพังฉันได้ก็ดี ฉันจะต้องแน่นเนไนไม่ไปอยู่กับเธอฉันนอนที่นี่ให้มันมีความสุขพอรู้สึกว่าไปตั้งถ่ามีความสุขบนนั้นอยู่ชั่วครู่หนึ่งเวลามันก็ค่อยผ่านไปประมาณละสามชั่วโมงของเมืองมนุษย์ก็ปรากฏว่ารูปไปโฉมพระองค์สมเด็จพระสมรัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเสด็จมา ทรงเปล่งพระสมีรัศมีอ,อประการพวยพุ่งออกจากพระวรากายพระวรากายพระองค์สมเด็จพระจอมไตรสดสวยมากเราก็ลุกขึ้นนมัสก,การสมเด็จพระวิชิตามัยก็ทรงประทับบนพระแท่นที่สูงกว่าสวยสดงามเป็นพิเศษและองค์สมเด็จพระบรมโลกระเชิกก็ทรงถามว่า สมเกตสีจะกลับไหมโลกพอ่อถวายนมัสก,การกราบผมไปที่ใกล้พระบายของพระองค์ไม่กล้าจะกราบบนหลังพระบาทเลเกรงว่าจะเป็นการปรามาสสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่ได้ตอบพระองค์ว่าถ้าร่างกายมันพังหรือว่ามันสิ้นลมปรมาณข้าพพุทธเจ้าก็ไม่กลับ แต่ความจริงมีความรู้สึกว่าไม่อยากจะกลับมากกว่าพระพุทธเจ้าค่ะพระองค์จะได้ทรงมีพระพุทธดีกาตัดว่าเธอเป็นพระทำไมทิ้นใจเบาแบบนี้เขกราบทูลองค์คสมเด็จพระจินสีว่าข้าพระพุทธเจ้าไม่มีกิจอื่นที่จะต้องทำแล้วและโดยเฉพาะอย่างยิ่ง กิจคือการบริหารร่างกายถ้าร่างกายมันพังประสาทไม่ทำงานประโยชน์ในการลงไปก็ไม่มีพระพุทธเจ้าค่ะแานกรทรงแต่ว,ว่ากิจยังมีอยู่เพราะว่าเธอลาจากพุทธภ,ภูมิเธอก็ต้องทำกิจพุทธภูมิให้ครบสิสองปี ยันนกราบทูลองค์สมเด็จพระจินาสีว่าถ้าร่างกายไม่ดีข้าพุทธเจ้าจะทํำยังไงในเมื่อารมปราณมันสิ้นไปและทุกขเวทนามันมากก็ไม่มีโอกาสจะทําได้ในราการหนึ่งปมด้อยที่มันมีหนังจากข้อมือลงไปมันไม่มีแล้วถ้าจะไปในที่ไหนเขาจะาหาว่าเป็นคนที่มีปมด้อย ในเมื่อเอาดีอะไรไม่ได้ก็มานั่งโกหกคกลมว่าก,การถึงซึ่งนิพพานเป็นของดีแต่ว่าตัวนี้ก็ไม่สามารถจะชนะขันาหาได้สมเด็จพระจอมไตรก็ส่งแย้มโปรดเพราความคิดของเธอไม่ตรงกับความเป็นจริงเธอดูที่มือเธอสิพระเจ้าในก,ก้มลงมาดู มองเห็นท้ามาราชทั้งสี่ท่านนั่งล้อมมาอยู่สักครู่หนึ่งก็ไม่นานนักก็ปรากฏว่าท่านทั้งสี่ลุกไปแล้วสมเด็จพระจอมไตรก็ทรงตัดว่าพิษแห่งความร้อนมันไม่มีแล้วเธอกลับลงไปได้ก็มีความห่วงใยที่หนึ่งว่ามือมันจะด่างไหม แต่มือด่านจะเป็นที่รังเกจข้ามคนพระรับฟังธรรมท่านก็บอกว่าหนังไม่จะขึ้นตามปกติแล้วก็ยังไม่สังเกตจริงๆจะไม่รู้มือนี้ถูกไฟไหมท่านถามว่าต้องการความสวยหรือก็กราบทูลบอกว่าเวลานี้ข้าพระพุทธเจ้าก็ไม่สวยเมื่อก่อนนี้ก็ไม่สวย เมื่อความเป็นหนุ่มมันก็ไม่สวยเรื่องความสวยข้าพระพุทธเจ้าไม่ต้องการมีความต้องการอย่างเดียวคือต้องการให้คนไม่เห็นว่ามีปุ่มด้อยพระมือด่างและอธาธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปสอนเพราะว่าไม่มีทางออกในทางหากินจะต้องหากินในอธาธรรมะพของพระพุทธเจ้าไปขายเพื่อความปลุกใจประชาชน คนเขาเห็นก็จะขาดศรัทธาสมเด็จพระบรมศาสดาจะได้มีพระพธุรทีกาตัสว่าสัมกเกสีเรื่องนี้ไม่มีอกลุกตรงไปเถอะกิจของเจ้าที่ะพึงทำข้างหน้ามีมากเพื่อพระพุทธศาสนาเพื่อลูกหลานของเจ้าเอง เพื่อคนของบินดาของเจ้าแล้วก็เพื่อคนนี้ก็เลื่อมใสในตถาคต <c oughs> คนบุคคลทั้งหมดนี่จะต้องรับภารกิจ <c oughs> จากเธอหมายความว่าเป็นส่วนหนึ่งของคนที่มีศรัทธาตอนนี้ก็หมายถึงว่าแยกกันเพื่อาการจะสอนกันก็ต้องเป็นคนที่เนื่องทิ้งกันขึ้นหนึ่งลูกที่ยังอยู่ในโลก ทั้งหมดมีประมาณแสนเศษอันนี้สอนได้สองคนของท่านมีได้คือคนของท่านท่านเกาเท้าโกศีสกัติวราชอันนี้สอนได้ในบริการหนึ่งคนพระองค์สมเด็จพระจอมไตรคา่าคนของพระองค์ก็หมายความคนที่ไม่ชีโลกและก็คนที่ไม่ช่ญาติคนที่ไม่เคยเป็นเพื่อนกันมาก่อน ก็ได้ว่าเคยทําบุญร่วมกันมาในชาติก่อนๆเราทําเขาก็ทําเขาทําเราก็ทําก็ต้องถือว่าเป็นพี่เป็นน้องกันในฐานะในเรื่องในเรื่องของบุญเรื่องกุศลอันนี้สงเคราะห์ได้แต่คนนอกจากนี้ก็ต้องอาศัยท่านด่เคยสืบเนื่องกันมาไม่ได้หมายความว่าคนที่นับถือพุทธศาสนาทั้งหมดจะต้องมาหาเจ้า องสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าต้องเป็นคนเฉพาะที่เคยร่วมบุญบารมีกันมาที่ว่าคนของแตถาคตก็หมายถึงว่าคนที่เขาคารพแต่ถาคตในสมัยที่เธอเป็นมนุษย์เธอทำเขาทำเขาทำเธอทำแล้วก็ในตอนสำคัญที่แต่ถาคตทำกิจครั้งหนึ่ง นั่นก็คือขึ้นไปสู่บรรดุขพนศิระศิลาอาจเวลานั้นเจ้าเป็นมนุษย์ไม่มีอำนาจในการปกครองประเทศก็รักษากำลังใจคนคือเลี้ยงคนที่มีความเคารพในองค์สมเด็จพระบรมโลกเชตให้สถานที่พักให้อาหารให้ยารักษาโรค ในฐานะที่เป็นเจ้าของเมืองนั้นคนประเภทนี้ที่เจ้าจะสอนได้แต่ก็มีไม่มากนักก็่ส่วนใหญ่ในสมัยนั้นเขาบฏิพันธ์กันเป็นส่วนมากที่ยังเหลืออยก็ไม่มากคนประเภทนี้เจ้าจะพอเจ้าสรงขอได้เมื่อสมเด็จพระจอมไตรยทรงตัดเสร็จท่านก็มีพระบัญชาว่ากลับมาเข้าร่างเดิมได้แล้ว เป็นอนัน้นก็กลับลงมาพระองค์ก็เสด็จด้วยเทวดาและพรมพระทั้งหมดท่านก็มาด้วยลงมาพอเข้าร่างเดิมก็ขยับมือสองมือมือซ้ายกับมือขวาก็มีความรู้สึกเท่ากันมันไม่เจ็บมันไม่ปวดไม่อะไรทั้งหมดมันเป็นปกติปกติธรรมดาที่ต่างกันเพราะมือขวาไม่มีหนัง มือซ้ายมีหนังเวลาขยับนิ้วมือฝาก็นิดๆมาเสียดสีกันมันก็เสียดสีก็นิดหน่อยไม่เป็นไรหลังจากนั้นก็เดินออกไปเป็นเวลาสี่ทุมเศษเอาไปจงกรมก็รู้สึกว่ามีพระสามสี่องค์ท่านถามว่าเจ็บมือไหมก็บอกขยับให้ท่านดูบอกไม่เจ็บเลย ท่านก็แปลกใจก็มีพระบริณองค์หนึง่งชื่อพระมหาสมนึกบอกว่าผมถูกนำร้อนโลกที่ก้นนิดเดียวขึ้นหนึ่งผมนอนไม่หลับตอนนี้หลวงอาไม่มีความรู้สึกจิบเลยผมแปลกใจมาก <c oughs> ถ้าอย่างนี้ก็ท้อนอนร้องกันไปหลายวันดีไม่ดีแต่คิวมันก็กินก็เป็นอนุว่า งานนั้นก็ผ่านไปแต่การรักษาแผลการรักษาแผลนี่แปลกหมอยามาให้ก็มีความชืน้นก็คือนี่สองสุนัขที่เลี้ยงไว้ให้น้ำามาจะอุน่นมาเข้าไปในห้องหัวหมุดเข้าไปในมงแล้วแกก็พยายามดึงผ้าที่พันมือ อาปากค่อยๆคาบไม่ถูกเนื้อค่อยดึงมาทีละน้อยน้อยก็ยาถามว่าอ้วนจะทําอะไรตามตามโบติหมาตัวนี้รู้จักภาษาคนดีมากเพราะว่าแกเกิดมาตั้งแต่เล็กๆก,ก็พูดภาษาคนกันตลอดแกก็ไม่รับฟังแกค่อยๆดึงกลัวจะเจ็บเมื่อรู้สึกถึงความต้องการของแกก็แก้ผ้าออกก็ดูสิ แก้ผ้าพ,พันมือออกดูที่ว่าจะอ,อ้วนจะทำอะไรมาอแก้ผ้าพ,พันมือออกจะอ้วนก็ลิ้นเลียตรนไหนมีความชื้นแกก็เลียทั้งหมดเลียแล้วแกก็ไม่ออกไปจากห้องแกก็นอนอยู่ใกล้กลเตียงสักครู่ใหญ่ๆแกก็ลุกมามุดหัวเข้ามาในมงุงดูว่ามือตรงไหนมีความชื้นบ้างแกแล้วก็รักษาตลอดคืน ทำแบบนี้ปรากฏว่าตอนเช้ามือแห้งสนิทและปรากฏว่าบางส่วนมีหนังขึ้นมาบางๆนี่ตอนกลางวันแกก็มาอยู่ห่างก็พยายามเลียตลอดจนท่านจำบ,บ่าเกาเห็นว่าทำทำไมปล่อยให้หมาเลียมือก็รายงานให้ประชาชนทราบว่าหมาตัวนี้เป็นหมอแกเลียอย่างนั้นสองวันปรกากฏอ้วนหนังขึ้นเต็ม แล้วก็มีขนขึ้นเหมือนมือปกติแกรักษายอยู่แบบนี้ไม่ถึงหนึงอาทิตย์มือก็หายนี่พวกเราที่มาเกณฑกันว่าสุนัขเป็นของไม่ดีนะมองดูความดีของสุนัขบ้างสุนัขมีความกตัญญูกตวเวทีจุดนี้ที่พ่อเล่าให้ฟังก็อยากให้ลูกรักเป็นทราบ ว่าขึ้นเชื่อว่ากฎของกรรมที่มันมีอะไรเกิดขึ้นนยะอย่าไปโทษคนอื่นจงจำพระพุทธภาสิวาตนาโจทยัตตานังจึงกล่าวโทษโจทย์ความผิดของตนเองไว้เสมอสิ่งที่มันไม่ดีที่มันเกิดขึ้นกับเราก็คือการเราทำไม่ดีไว้ในการก่อนมันเป็นผลสะท้อนในภพในชาตินี้ แล้วก็สําหรับกําลังใจที่สรงอารมณ์ก็คือทรงอารมณ์จับพระนิพพานไว้เป็นปกติเราจะไปถึงนิพพานหรือไม่ถึงนิพพานก็ช่างพยายามทําจิตมีเมตตาให้ทานไว้เสมอเป็นการตัดโลภะเราให้ทานเพราะเมตตามันก็ตัดโทสะไปในตัว ในเมื่อตัดโลภตัดโทสะมีเมตตาเสมอจิตก็เป็นสุขเมื่อจิตเป็นสุขมเมื่อปัญญามันก็เกิดปัญญามันก็เกิดในที่สุดมันก็เห็นโทษของร่างกายในเมื่อเราจิตไม่ติดในร่างกายที่อย่างเดียวมันก็ไม่ติดทุกอย่างและโจรจำไม่ดีว่าใครเขาดา่าก็จะคิดว่าเราด่าเขามาก่อน ใครเขาแกล้งเราเราคงแกล้งเขามาก่อนถ้าแค่ท่นนี้ถือว่าเป็นการชดใช้นี้กันไปใจไม่จะได้เป็นสุขแต่ว่าทั้งนี้ก็ต้องค่อยๆทำไปใจมันจะได้ชินคำว่าชินหรือชาญมันก็คืออันเดียวกันชาญก็มีอารมณ์ชินทีนี้ก็ถามแ้าถามว่าต้องการละสัญญุท์ขั้นไหน ก็ต้องตอบว่าช่างมันใครเขายึถามว่าได้ฌานไหมเราก็ตอบว่าฉันไม่รู้นวิปัสสนาญาณขั้นไหนเราก็ไม่รู้เราจะไปสนใจทุกอย่างสนใจกําลังใจอย่างเดียวคือหนึ่งร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราตัวนี้คิดให้มาก อย่าติดใจในร่างกายของเราอย่าติดใจในร่างกายของบุคคลอื่นอย่าติดใจในวัตถุธาตุว่าเรากับมันจะไม่จากกันใาานกรณีสองอย่าสงสัยคำสอนงององสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นก็คือพระนิพพานใราการณีสามรักษัจสี่เนให้บริสุทธิ์ รายการนี้สี่หักข้างกำลังใจในด้านกามารมรายการนี้ห้าหักข้างกำลังใจในโทสะและพยยบาทรายการนี้หกยาหลงในรูปฌานรายการที่เจ็ดยาหลงในรูปฌานรายการาที่แปดยาถือตัวถือตนว่าเราดีกว่าเขาเราเสม,มอเขาเราเลวกว่าเขา ถือว่าคนกับสัตว์มีความเกิดแก่เจ็บตายมีท่าสีเหมือนกันในที่สุดมันก็พังรายการที่ห้าคุมกำลังใจให้ตรงจิตประสงค์เฉพาะจุดเดียวคือพรนิพพานอายการที่เก้านะรายการที่สนะิบหินกำลังใจตัดเอวิชาววิชาแบ่งเอาไปสองสาย คือฉันทะกับราคะฉันทะความพอใจในการเกิดเป็นคนในการเกิดเป็นเทวดาในการเกิดเป็นพรหมไม่มีสําหรับเราในความเห็นว่าเทวดาสวยพรหมสวยมนุษย์สวยไม่มีสําหรับเราเราต้องการอย่างเดียวคือพระนิพพานการรักษาอรมณ์อย่างนี้ ใครก็จะว่าบ้าวบอก็าช่างเขาเรารักษากำลังใจตามที่พระพุทธเจ้าทรงสอนและพยายามตรวบารมีสิประการให้ครบถ้วนแล้วก็ใช้อิธิบาทสี่คือชันทะความพอใจในการทรงบารมีสิบในพอใจในการละสังโยชนวิริยะอะไรที่มันเข้ามาขัดขวางมีความเพียน ทำการต่อต้านมันให้ถึงที่สุดจิตตั้งใจว่าอย่างเดียวว่าต้องทำให้ได้มีมังสายขณะที่ทำไข้ครวนเสียก่อน <c oughs> ว่าธรรมะที่องค์สมเด็จพระจินวรทรงสอนเราแล้วทำถูกหรือทำผิดใช้ปัญญาช่วยเพี <c oughs> ยงเท่านี้ลูกลักผลไม่ก็จะมีผลตามนี้พ่อทำมา และลูกอาจจะดีกว่าข้อท่าน,นี้ย้อนคอยถอยหลังก็ไปในมรการตายขั้งที่สี่นี่ไม่ใช่รั้งที่สี่เท่านสี่ท่นี้มาถอยหลังมาการตายขั้งที่สามเมื่อปีพศอ2500สอสเดือนเมษายน,น ที่ตอนนี้พ่อยังอยู่ที่วัดบานำโคอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาตอนนั้นรู้สึกว่าพ่อกำลังใจยังต่ำอยู่นี่ถอยหลังมาถึงกำลังใจต่ำความนิยมของพ่อก็คือหนึ่งเป็นการทรงสีนไว้เสมอมันยันดีไม่ดีเท่าไหนใครไม่ทราบ รายการนี้ 2, สองทรงสมาธิไว้เป็นปกติรายการนี้สามทำงานสาธารณประโยชน์สงเคราะห์คนยากจนในทินทุรกันดานรรวมความมากคนอดก็แล้วกันอดที่ไหนไปที่นั่นรายการที่สี่ช่วยก่อสร้างงานสาธารณประโยชน์สร้างวัดสร้างโรงเรียนเฉพาะโรองเรียนนี้พ่อสร้างจริงๆสี่สิบหลังเสร็จ ช่วยบำรุงวัดให้ดียี่สิบวัดเสร็จ <c oughs> ทำกันให้ดีจริงๆแล้วทำที่ไหนเขาด่าที่นั่นนะลูกการทำความดีที่มันขัดใจคนชั่วเขาด่าที่นั่นต่อมาก่อนหน้าปีพศสองพันสองันห้าร้อยประมาณสามปีตอนนั้นจิตของพ่อ,อยังสามอยู่ หมายความว่าจิตมันยังเกาะขันห้ามากเกินไปยังมีความห่วงใยในขันห้าแล้วก็ใช้อารมณ์ใจดูตัวไว้เสมอว่าอะไรไมันจะเกิดมาบ้างตอนเช้ามืดก็โจทว่านับตั้งแต่เช้านี่ไปจึงกว่าจะทิ้งหลับใหม่จะมีอะไรเกิดขึ้นมาบ้าง <c oughs> คนที่มาใครดีหรือใครชั่ว ตรวจตัวเองว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นวันหนึ่งก็ลองตรวจดูต่อไปขา้างหน้าประมาณสามปีก็จะทราบว่ากิจอันนี้มันจะต้องป่วยอย่างหนักก็อ,อาจจะต้องนอนป่วยถึงสองปีแล้วก็ต้องมีอาการพักฟื้นหนึ่งปีรวมความแล้วข้างหน้าอีกสามปีจะป่วยหนัก <c oughs> เมารู้จุดนี้แล้วก็เห็นภาพหลวงพ่อปานแล้วก็ภาพครูบาอาจารย์ไม่ได้ภาพองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านบอกว่าให้เบาในการก่อสร้สางเพราะว่าร่างกายมันทุดโทมมากทนไม่ไหวมันจะป่วยหนักแล้วการป่วยคราวนี้ดีไม่ดีก็อาจจะตายเพออราะเรลยตัดสินใจตรงเป็นข้า <c oughs> คิดว่าถ้าเราจะตายก็ต้องทำให้หนักขึ้นเพร,ราะกระวบรัดการงานทุกอย่างโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งปีพศส,สองพันสี่ร้อยเก้สสสาสนะิบเก้าสองพันสี่ร้อยมันสองพันร้อยนะสองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้าปีนั้น พ่อได้สร้างพระโบสถสองหลังเสร็จภายในปีเดียวทำงานฝังรูปนี้เสร็จก็ถึงปีพศอ2500สอสอเป็นเดือนเมษายนเมื่อทำเสร็จก็เดินทางเข้าโรงพยาบาลความจริงกลางปีนั้นก็ป่วยหนักกพเริ่มเข้าจุดปีที่สองจะป่วยมันก็เริ่มป่วยแล้ว ยิ่งป่วยยิ่งทำหนักยิ่งป่วยยิ่งเสียสละมากขึ้นเงินส่วนตัวของพ่อไม่มีพาอเดินทางเข้าโรงพยาบาลคือกลุ่มแพทย์ฐานเรือพ่อมีสตังที่เขาจะไยวเป็นส่วนตัวจริงๆอยู่ยี่สิบบาทยี่สิบบาทนี่เป็นเงินติดกระเป๋าประจำ ราะว่ามีความข่ดข้องอะไรเกิดขึ้นเดินทางกลับวัดได้เตรียมไว้เท่านี้แต่ส่วนที่เขาจะไหวเป็นส่วนตัวมากๆเป็นเหมือนเป็นแสนพ่อไม่มีเหลือพ่อทำหมดเป็นปกติเพราะว่าหลวงพ่อปานสอนพ่อแบบไหนว่าเงินจงอย่ามีให้ถึงหนึ่งพันเงินปีนี้อย่ามีถึงปีหน้าแต่พ่อก็ผิดสัญญากอหลวงพ่อปานอยู่หน่อยหนึ่ง นั่นคือเงินปีนี้มีถึงปีหน้าเงินนั้นจำนวนยี่สิบบาทติดกระเป๋าเป็นการป้องกันตัวเท่านั้นเองเมื่อเดินทางเขากรมแพทย์ทันเหลือเป็นปีกึ่งและจกอะกึ่งกึ่งพุทธกาลพอดีก็ยังมีทายกของวัด เดินทางไปเยี่ยมพอ่อแต่พวกนี้ไม่มีใครเขาตั้งใจไปเยี่ยมเขามาขอทรัพย์ขอสินอาสมบัติต่างๆทนี้พ่อสร้างขึ้นชิ้นแปบ๊บน้ําเครื่องกรบเรื่องกําเนิดไฟฟ้าสามเครื่องขยายเสียงเขามาขอให้มีสิทธิใ์ใช้เพราะลูกจนดูว่าน้ําใจของคนเร็วๆนะั้นเป็นอย่างนี้แม่พ่อก็เลยบอกว่าของทุกอย่างมันเป็นของสง ฉันไม่มีอำนาจจงในญาตจะใช้ได้หรือไม่ได้มันเป็นเรื่องอำนาจของสองฆ์และหลังจากนั้นก็ไม่มีใครเข้าไปเยี่ยมอีกเป็นอันว่าคนที่พ่อช่วยไว้ทั้งหมดเมื่อเวลาที่พ่อมีทุกข์ไม่มีใครเขาเหลียวแหล เขาต้องการอย่างเดียวเมื่อเวลาที่พ่อมีกิจแลอมีฐานะพอจะช่วยเขาได้มีแต่คนมาขอรวมความมาชาตินี้พ่อเจแต่ชุชกก็พ่อมาเจอดีตอนหลังนี่แหละที่ตอนบรรดาลูกๆมารวมกันนี่ตอนนี้นะพ่อมีความสุขเพราะทุกคนที่เป็นลูกก็รู้จักในการเสียสละ พระกรมพ่อทุกอย่างลูกรับหมดทั้งที่เป็นพระทั้งที่เป็นครวาดมีความห่วงใหญ่ตั้งใจให้พ่อมีความสุขอะไรก็ตามที่ต้องจับใจใช้สอยแม้แต่ลูกทุกคนที่มีรายได้จํากัดก็ยังพยายามเสียสละเพื่อพ่อการงานทุกอย่างที่พ่อจะต้องทำลูกก็หอบเอาไปทำกันหมด นี่นก็มีการประทับประคองไม่ต้องการให้พ่อมีความเหนื่อยยากลำบากนี่พ่อเพิ่งมาพบคนดีตอนปลายมือของพ่อนี่เท่านั้นเอง <c oughs> นั่นก็หมายความว่าเป็นลูกที่ดีของพ่อมันนับเป็นอสง์อสงไขยกับแต่ในการก่อนนะพ่อพบแต่ศัตรูแ่าถ้าพ่อทำดีเขาก็ด่าเขาก็นินทา แปอว่าพ่อมีอะไรพอเขาจะใช้จ่ายได้บ้างเขาก็จะเอาพูกทายกพวกนี้ที่เกลียดพ่อมาในการก่อนเป็นว่าพ่อไปรื้อฟื้นวัดมีไรายได้ดีเขาจะมาขอเงินไปให้กก้เขาบอกว่าเขาใช้มันดอกเบีย้ยตามกฎหมายแล้ว่าดอกเบีย้ยที่เกินไปนั้นเขาจะเอาพ่อไม่ให้เขาเรื่องนี้เขาก็เลยโกรธ เงินสงในสมัยที่หลวงพ่อปานมีอยู่ประมาณสองหมื่น 20, บาทเศษเขาไปเก็บไว้พ่อถามว่าจะมาสร้างอะไรได้ไหมเขาก็บอกมันได้เมื่อพ่อเบื่ก็มาสร้างก็ปรากฏว่าเขาเกลียดพอแต่ว่าคนบุญนี้เวลาที่พ่อป่วยเขาก็คิดว่ามีเงินมากเขาก็มาขอเงินเพื่ออาไปใช้เรื่องนั้นเรื่องนี้เขาอ้างว่าเป็นเรื่องของวัด พ่อก,ก็บอกว่าเงินส่วนตัวที่เขาจะไหยเป็นหมื่นเป็นแสนนะพ่อไม่มีพ่อสร้างหมดเข้าโรงพยาบาลพ่อมีทุนอีูเพียงยี่สิบบาทพระถ้าไปค้น,คนตางกติได้ามาอีกประมาณแปดสิบาทหรือหกสิบาทหกสิบาทรวมแล้วมีเงินแปดสิบาทแปดสิบบาทนี่เป็นทุนที่พ่อเข้าโรงพยาบาลบันแรกอาลัสสำหรับลูกรักวันนี้ก็หมดเวลาเสียแล้วนะ เอาไว้คุยกันต่อไปว่าจิตใจตอนนี้ของพ่อ,อยังสามอยู่ลูกรักเพิ่ทราบดูอาการกันต่อไปสําหรับวันนี้ก็ขอ,อยุติเพียงเท่านี้ความดีใดที่องค์สมเด็จพระจอมไตรปรมสารสันดาษมาสัมพุทธเจ้าสมบัติทานไว้ขอลูกรักของพ่อทุกคนจุมรุทำนั้นในชาติปัจจุบันนี้เถิดสวัสดี